หลังจากที่ฟางสงสัย เพราะว่าเราตกปลาขึ้นมาแล้วได้ปลาแซลมอนในน้ำจืด ฟางก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าปลาแซลมอนมันเป็นปลาน้ำเค็มหรือน้ำจืดกันแน่ ไหนๆก็สงสัยแล้วนะว่ามันคืออะไร ปลาแซลมอน เป็นปลาน้ำเค็ม เค็ม หรือน้ำจืดจ๊ะ แซลมอนคือ แซลมอนเป็นปลาที่กำเนิดในน้ำจืด อ๋อ <laughs> Salmon มันเกิดที่น้ำจืดและโตใช้ชีวิตในน้ำเค็ม มีพฤติกรรมการดำรงชีวิตและสืบพันธุ์ต่างจากปลาทั่วไป อาศัยในน้ำเค็มเป็นหลัก แต่ฤดูวางไข่จะว่ายทวนกระแสน้ำมาเพื่อผสมพันธุ์ในน้ำจืด โดย Salmon ที่นำมาบริโภคร้อยละ 60% มาจากการเพาะเลี้ยง โดยแหล่งเพาะเลี้ยงที่สำคัญของโลกอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ ปลาทาร์ตคือ ปลาทาร์ตเป็นปลาชนิดแรกที่ใช้ในการทำฟาร์มปลา เพราะการดูแลปลาทาร์ตนั้นง่ายกว่าปลาแซลมอน ถูกเลี้ยงในทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม รสชาติของปลาทาร์ตจึงแตกต่างกันระหว่างแหล่งที่อยู่ ก็คือปลาแซลมอน ปลาที่เราเรียกว่า Salmon มันมีอยู่สองแบบถูกไหม ก็คือทาร์ตกับ Salmon Salmon ก็คือเป็นได้ทั้งน้ำเค็ม ไม่ใช่น้ำเค็ม น้ำเค็มและน้ำจืด โอเค แสดงว่าเกมมันก็ไม่ได้มั่วนะเนี่ย และเราก็สงสัยต่อว่าปลาแซลมอนมันมีหลายแบบเหรอ เราก็มาเจออันต่อไปก็คือว่า 5 อันดับปลาแซลมอนคุณภาพดีและอร่อย ปลาแซลมอน Norwegian Salmon ก็คือปลาแซลมอนที่มาจาก Norwegian และเป็นปลาแซลมอนของนอร์เวย์ ถือเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ต่อมาก็จะเป็นทัสมาเนียแซลมอน หน้าตามันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าตรงครีบบนก็ต่างกันนิดนึง ก็เป็นแซลมอนจากออสเตรเลีย แล้วก็ Scottish Salmon อันนี้หน้าตาแปลกประหลาดมาก อันอื่นเขาจะหัวโค้งๆใช่ป่ะ สองตัวเนี้ย ตัวที่สองมันก็ต่างจากตัวที่หนึ่งหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันแบบว่าอันแรกมันจะหัวตรงเหมือนลูกกระสุน อันนี้มันจะหัวดกขึ้นมาหน่อยนึง หัวกระดก อันนี้หัวทู่ไปเลย แล้วก็ อุ๊ย Sockeye Salmon คืออะไรอะ Red Salmon คือแซลมอนที่ตัวสีแดงเหรอ หลายๆคนเรียกว่า Red Salmon เป็นหนึ่งในตระกูลของ Pacific Salmon ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปลาธรรมชาติ ทำให้มีราคาค่อนสูง Sockeye Salmon สามารถพบได้จากหลายพื้นที่ทั้งแคลิฟอร์เนีย อะไรเนี่ย คูริสประเทศรัสเซีย เกาะอาร์กติกประเทศแคนาดา และแม่น้ำอนาดีของไซบีเรียน และก็ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ทำไมน้องตัวสีแดงอะ แล้วก็ อะไรเนี่ย Chinook Salmon โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ เป็นปลาแซลมอนที่หาได้ยากราคาสูงและมีขนาดใหญ่ พบในบริเวณอาร์กติก แคนาดา และแคลิฟอร์เนีย โอเค นอกจากนี้ปลาแซลมอนยังมีอีกมากมายอย่าง pink salmon อะไรเนี่ย coho salmon หรือ chili salmon pink salmon pink salmon คืออะไรวะ อันนี้คือหน้าตาของ pink salmon นะทุกคน มันก็จะมีตัว มันน่าจะชื่อแซลมอนลายเสือมากกว่านะ tiger salmon อะไรเงี้ย มันไม่เห็นออก pink ตรงไหนเลยวะ ไหนดูซิมัน pink อ๋อ ตัวเมียที่ท้องมันอาจจะมีลายออกสีชมพูหน่อยๆ มันเป็นประกายสีชมพูนะ แต่หน้าตามันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย มันไม่ได้หน้าตาเหมือนปลาแซลมอนนะ มันหน้าตาเหมือนปลาอะไรสักอย่างที่จะกัดขาเราได้ pink salmon หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาเป็นว่าบทความที่เราได้อ่านมาก็จะเป็นของ ร้านอะไรวะเนี่ย ร้าน ชื่อร้านเมื่อกี้เห็นชื่อร้าน อ๋อ samuraisalmon.com นะ ทุกคนก็สามารถมาสั่งแซลมอนเขาได้ บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยทั้งนั้น แต่ว่าพอดีเข้ามาแล้วก็เจอบทความเยอะแยะเลยเกี่ยวกับปลาแซลมอนของร้านนี้นะ ฟังก็เลยไหนๆก็ยืมข้อมูลจากของเขามาแล้ว โดยการหาจากใน YouTube นะ ก็เลยมาโฆษณาร้านให้เขาไปด้วยเลยแล้วกัน โอ้ย น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ขอบคุณรูปภาพ pink salmon จากวิกิพีเดียด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราเอาข้อมูลมาจากที่ไหนเราก็ต้องขอบคุณที่นั่นด้วยนะจ๊ะ อู้ มีปลาไหลด้วย ยังไงก็ถ้าทุกคนได้ความรู้จากคลิปของฟังบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้เราก็ต้องหาถูกปะ ฟังแบบเวลาบางทีสงสัยเล็กๆน้อยๆฟังก็หาแบบนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปซื้อปลาแซลมอนจากร้านนี้ด้วย โอ้อยากสั่งเลยว่ะ